วีรกรรมกวนอูสังหารฮัวหยง หลังมีการก่อตั้งกลุ่มพันธมิตรขึ้นมาเพื่อต่อต้านตั๋งโต๊ะ เหตุการณ์กวนอูสังหารฮัวหยงในศึกด่านกิสุยกวน เป็นการต่อสู้กันของกองกำลังฝ่ายตั๋งโต๊ะกับฝ่ายพันธมิตร 18 หัวเมือง ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในการปราบตั๋งโต๊ะ โดยตั๋งโต๊ะได้บุกเข้าลั่วหยาง เมืองหลวงของราชวงศ์ฮั่นตะวันออก และได้เข้าจัดการควบคุมราชสำนัก โดยตั๋งโต๊ะได้ผูกขาดอำนาจและได้ปกครองอย่างโหดเหี้ยมหยาบช้าและทารุณ ต่อมาในปีนั้นขุนศึกและเจ้าเมืองหลายคนได้ร่วมกันก่อตั้งกลุ่มพันธมิตรขึ้นเพื่อต่อต้านตั๋งโต๊ะ พร้อมทั้งแต่งตั้งให้อ้วนเสี้ยวขึ้นเป็นผู้นำพันธมิตร อ้วนเสี้ยวได้แต่งตั้งให้อ้วนสุดซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องของตนเป็นผู้ดูแลเรื่องเสบียงอาหารของกลุ่มพันธมิตร และแต่งตั้งให้ซุนเกียนเป็นแม่ทัพหน้าเพื่อบุกไปตีกิสุยกวน ซึ่งเป็นช่องแคบระหว่างเขา หนึ่งในทางผ่านสู่ลั่วหยาง ตั๋งโต๊ะเมื่อได้ทราบข่าวก็ตกใจมาก แต่ลิโป้ซึ่งเป็นบุตรบุญธรรมของตั๋งโต๊ะก็ได้บอกกับพ่อบุญธรรมของเขาว่า พ่อไม่ต้องห่วง ข้าจะออกไปรบและจัดการกับเหล่าศัตรูเอง เมื่อได้ยินดังนั้น ฮัวหยง หนึ่งในขุนศึกของตั๋งโต๊ะก็ได้ก้าวออกมาแล้วขออาสาออกไปรบกับกองทัพพันธมิตร ตั๋งโต๊ะได้ยินดังนั้นก็ดีใจ จึงแต่งตั้งยศให้ฮัวหยงและมอบทหารให้จำนวน 50,000 นาย พร้อมกับส่งลิซก โฮจิ้น เตียวหงิมให้เป็นรองแม่ทัพ เพื่อยกไปป้องกันด่านกิสุยกวน ฝ่ายพันธมิตร เปาซิ่น หนึ่งในผู้นำของกลุ่มพันธมิตรต้องการที่จะทำผลงานตัดหน้าซุนเกียน จึงแอบส่งเปาตงน้องชายของตัวเองกับทหาร 30,000 นายให้รีบมุ่งหน้าไปที่ด่านกิสุยกวน โดยใช้เส้นทางลัด ฮัวหยงก็นำกำลังทหารออกมารบและฆ่าเปาตงตาย ฮัวหยงส่งศีรษะของเปาตงไปให้กับตั๋งโต๊ะเพื่อแสดงถึงชัยชนะ และตั๋งโต๊ะก็ได้เลื่อนยศให้กับฮัวหยง ซุนเกียนมาปรากฏตัวที่ด่านพร้อมกับขุนพลคู่กาย เทียเภาอุยกาย ฮันตง และโจเมา โฮจิ้นนำทหารจำนวน 5,000 นายออกมาเพื่อจะรบกับซุนเกียน แต่ถูกเทียเภาแทงเข้าที่ซอกคอตายในทันที ซุนเกียนจึงมุ่งหน้าไปตีด่านต่อ แต่ถูกระดมยิงด้วยลูกธนู จึงตัดสินใจถอยทัพไปที่เมืองเหลียงตง และได้รายงานชัยชนะไปให้กับอ้วนเสี้ยวทราบ พร้อมทั้งได้กดดันขอเสบียงจากอ้วนสุด อ้วนสุดปฏิเสธที่จะส่งเสบียงให้กับ ทัพของซุนเกียน เนื่องจากว่าเพราะเขาไม่อยากให้ซุนเกียนได้รับผลงาน ทำให้เกิดความวุ่นวายขึ้นในทัพของซุนเกียน เนื่องจากขาดเสบียงอาหาร ฝ่ายสอดแนมเห็นดังนั้นจึงได้นำข่าวไปแจ้งแก่ฮัวหยง ลีซกเสนอให้ฮัวหยงถือโอกาสนี้ไปตีซุนเกียนกลางดึกคืนนั้น ฮัวหยงยกทัพออกไปตีทัพของซุนเกียนด้านหน้าค่าย ซุนเกียนเห็นดังนั้นจึงออกไปสู้กับฮัวหยง ในขณะที่ฮัวหยงกำลังรบกับซุนเกียน ลีซก ก็ให้ทหารของตนลอบไปตีด้านหลังของค่ายซุนเกียนพร้อมทั้งจุดไฟเผาค่าย ซุนเกียนตกอยู่ท่ามกลางวงล้อมและได้พยายามฝ่าวงล้อมออกไปพร้อมกับโจเมา โจเมาเห็นหมวกสีแดงของซุนเกียนซึ่งอาจจะทำให้ซุนเกียนถูกตามตัวได้ง่ายขึ้น จึงได้ขอให้ซุนเกียนเปลี่ยนหมวกกับเขา ซุนเกียนจึงตกลงหลังจากเปลี่ยนหมวกกันแล้วซุนเกียนก็หนีไป ในขณะที่โจเมาใช้หมวกแดงล่อฮัวหยงไปอีกทาง โจเมาพยายามสู้กับฮัวหยงแต่พลาดท่าสู้ฮัวหยงไม่ได้ ถูกฮัวหยงฆ่าตาย เทียเภาอุยไกฮันตง ได้กลับมารวมกลุ่มกับซุนเกียนที่กำลังเสียใจกับการตายของโจเมา และได้รายงานความพ่ายแพ้แก่อ้วนเสี้ยวทราบ วันต่อมา ฮัวหยงได้ยกทัพมาที่ค่ายของกลุ่มพันธมิตรและยั่วยุให้กลุ่มพันธมิตรส่งแม่ทัพออกมาดวลกับตนเอง ยูสิทธิ์ขุนพลของอ้วนสุดอาสาออกไปดวลกับฮัวหยงแต่ถูกฮัวหยงฆ่าตายในไม่กี่เพลง หลังจากนั้นฮัวหองขุนพลของฮันฮกอาสาออกไปสู้บ้างแต่ก็ถูกฮัวหยงฆ่าตายเช่นเดียวกัน กวนอู ทหารมือธนูในทัพของเล่าปีซึ่งเล่าปีร่วมกลุ่มพันธมิตรโดยอยู่ภายใต้สังกัดของกองซุนจ้าน ขออาสาออกไปรบกับฮัวหยงบ้าง แต่กลับถูกอ้วนเสี้ยวหัวเราะเยาะเพราะตำแหน่งที่ต่ำต้อยของกวนอู แต่โจโฉได้อนุญาตให้กวนอูออกไปรบกับฮัวหยง เพราะเห็นว่ากวนอูมีความกล้าพอที่จะเสนอตัว โดยก่อนออกไปรบนั้นกวนอูได้สาบานว่าจะนำหัวของฮัวหยงมาให้ได้ ถ้าทำไม่ได้จะขอตายเอง โจโฉเห็นถึงความเด็ดเดี่ยว จึงรินเหล้ามอบให้กวนอูดื่มเพื่อกระตุ้นขวัญกำลังใจกวนอู กวนอูปฏิเสธพร้อมกับบอกว่าอีกเดี๋ยวเดียวเขาจะกลับมาดื่ม ภายในไม่กี่อึดใจกวนอูก็กลับมาพร้อมกับหัวของฮัวหยง และขอรับเหล้าไปดื่ม ซึ่งเหล้าที่รินไว้ก่อนออกไปนั้นยังอุ่นอยู่เหมือนเดิม หลังจากทหารผู้ต่ำต้อยดังเช่นกวนอูได้ฆ่าฮัวหยงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กลุ่มพันธมิตรจึงได้ใช้โอกาสนี้บุกตีด่านกิซุยกวน และมุ่งหน้าไปที่ด่านเฮาโลกวน ซึ่งเป็นด่านถัดไปที่จะนำไปสู่ เมืองลั่วหยาง จะเห็นได้ว่าความเก่งกาจของกวนอูนั้นช่างน่าเกรงขามอย่างมาก เกินกว่าขุนศึกทั่วๆไปจะทำได้ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าผู้ประพันธ์ต้องการที่จะยกยอฝ่ายจกก๊ก โดยสร้างภาพให้กวนอูเป็นสุดยอดนักรบที่สามารถจัดการกับศัตรูได้อย่างง่ายดาย เพื่อเพิ่มความน่าเกรงขามของกวนอู ผู้ที่จะถูกยกให้เป็นเทพเจ้า และมีผู้คนนับถือยาวนานมาจนถึงปัจจุบันก็เป็นได้